แล้วนะก็ขอให้ท่านระมัดระวังนะใครจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องมีหมวกกันน็อกนะใครจะดื่มแอลกอฮอล์ดื่มได้นะแต่ท่านต้องมีสตินะครับเพราะฉะนั้นเราเองไม่อยากให้ใครนะ ลงไปแล้วหรือกลับไปแล้วนะแล้ว มีเหตุอย่างอื่นนะครับ จะรับบาดเจ็บบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าลืมว่า วันนี้นะที่กรุงเทพปริมณฑลนะมีครอบครัวมีพ่อแม่มีลูกหลาน รอ อ้อมกอดของท่านอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับแล้วก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
มีนายอามัดไหมครับนายอามัด
นางรัตดาครับ รัตดารัตดา นายอัศวินครับอัศวิน
ขอบคุณมากๆที่ว่าได้มาเจอ ตอนตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้กลับบ้านแล้วค่ะ รถเต็มหมดแล้วทีนี้น้องสาวเช็คทำไปทำมาเออได้กลับก็ดีใจมากค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าทางครอบครัวขอขอบคุณท่านสุรเชษฐ์มากๆนะคะที่ทำให้เราได้มีการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มีโอกาสได้ไปกับ กับ ทาง สมาคมค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รักบิ๊กโจ๊กมากครับ
Ya mujo boleh kelik di rumah waktu saya Big Jok.
รักบิ๊กโจ๊กไหมคะ
Saya.
ครับผมผมมาจากนครศรีนะครับ ก็โครงการนี้เป็นถือว่าดีนะครับว่าให้ คนคนใต้อย่างเรานะครับกับได้กลับบ้านนะครับ ก็ฝากถึงบิ๊กโจ๊กนะครับ ก็เป็นโครงการที่ดีครับผม ก็ให้จัดต่อไปครับขอบคุณครับ
โจ๊กเป็นคนน่ารักรักบิ๊กโจ๊กมากที่สุดค่ะเป็นคนเก่งค่ะ
จังหวัดยะลาครับ แล้วก็วันนี้ก็จะกลับ เอ่อ พอดีกับโครงการ ของสมาคมชาวปักษ์ใต้ ซึ่งซึ่งมี พลตำรวจเอก สุรเชษฐ์หักพาน เป็นนายกสมาคม ท่านก็เป็นคนที่รักคนใต้ ก็เลยได้จัดโครงการนี้ ให้พวกเราชาวใต้ได้กลับบ้านกันในช่วงสงกรานต์ ก็คิดว่า อยากจะให้โครงการนี้ มีอยู่ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ จะทำให้ คนใต้มีความรักความสามัคคีต่อกัน
ค่ะหนูเป็นคนจังหวัดสตูลนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณโครงการนี้มากๆเลยนะคะ ที่จัดขึ้นมาให้หนูได้กลับบ้าน รวมถึงทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะคะปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยทุกท่านค่ะ คันที่สี่นะคะ ไปพัทลุงนะคะ คันที่สี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ ปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ทักทายได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ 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 คันที่สี่นะคะ ไปพัทลุงค่ะ ทักทายได้เลยค่ะ ปลอดภัยทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสุขตลอดปีใหม่สงกรานต์ไทยนะครับขอบคุณมากนะครับนะ คุยแล้ว
ปลอดภัยนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับโครงการดีๆจะมีต่อไปนะครับจากท่านนายกนะครับ ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ
โชคดีครับโชคดีครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ ระวังรถด้วยนะครับ ผู้สื่อข่าวระวังรถด้วยนะครับ บางที อ่า
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ประสานด้วยนะครับคนครับคันที่สองนะครับ
ที่สองปล่อยมาเลย ไปเลยไปเลยครับไปเลยไปเลย คันที่สองปล่อยเลย